สวัสดีค่ะ เรื่องความสวย ความงามอาจสู้คนอื่นไม่ได้ แต่เรื่อง challenge น่ะเหรอ professional จ้า
คนอย่างฉันน่ะ number one ด้าน challenge อยู่แล้วจ้ะ
ฉันน่ะจะต้องชนะพวกมันสองคน กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วเราก็จะมาเล่นกับ challenge ที่ว่า
เล็ก
กลางใหญ่ค่ะ งั้นอะเราอะมีอุปกรณ์นั่นก็คือเราจะใช้โทรศัพท์จากโทรหาใครอะ
ไม่ใช่โทร
โทรศัพท์
ไม่ใช่
โอเคเรามีแอปอันนี้นะคะแอปพลิเคชันอันนี้นะคะเราอะจะเสี่ยงดวงด้วยการกดแล้วก็หมุนติ้ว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 แล้วใครได้อะไรก็ตามนั้นเลยนะโอเคมางั้นมาเริ่มที่ชิคกี้พายก่อนเลยไหม
ได้
โอเคหนึ่งสองสาม
เล็กเหรอ
เล็ก
อ้าว อ้าว ฉันใหญ่
เธอก็ไม่ต้องเลือกละเพราะว่ายังไงอะเธอก็ต้องได้มีเดียมอยู่ดีโอเคงั้นกับอาหารมาเลย อันนี้มันเป็นของแซนด์วิชนะคะโอเค อืม อืมโอเคแต่ก็ต้องกินเหมือนกับลูกชิ้นอาหารไว้อะกินแบบ
เขากินยังไงอ่ะ
แต่งตัวมาสวยแต่แล้วมากิน อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมฉันชอบแฮมอ่ะ โอ้โหอร่อยมากไหมฉันเหลือได้อ่า ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ อร่อยมาก รีบกินฉันรอไม่ไหวละ งั้นอะรอบต่อไปเลยรอบเนี้ยฉันว่าโอวาแป๊ะดีกว่าโอ้ได้ออก
มา
เย้ฉันได้หนึ่งเธอเป่ายิงฉุบ
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เลือกอะไรเลย
โอเค one two three
ฉันแล้วนะ
คุณนายได้มีเดียมนะคะ
ฉันได้ใหญ่อีกแล้ว แล้วก็พับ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 พับพับพับคอ
ทำไมมันได้เล็กนิดเดียวอ่ะ
อ้าวพวกเธอ
เออมันได้เล็กอ่ะ
ได้เลยดิของฉันเนี่ย
เหมือนหิมะเลย
อืม
มีค่าเนี่ยจะกินยังไงให้หมดนะอืม
อืม หมดแล้วอ่ะ
อืมอร่อยอร่อยว้าวมีคนแบบนี้หน่อยมากเลยอยากงงไปหมดเลยนะคะ
มันไม่ไม่ได้น้อยเฉยๆมันหมดแล้ว แล้วของอร่อยนะฉันแบบโชคร้ายสุดๆ
อืมอร่อยมาก อืมอ่ะไปไหนเหรอ
โอ้ยเหยียดแข้งเหยียดขา
ชอบคนมีดวงดีแบบเธอจังเลยนะ
เอ้า ก็แน่นอนเหรอจ้ะฉันเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรอ่ะทำไมทำไม
โอ้ยทุเรศอ่ะเป็นสาวเป็นแซ่โอ้ย
อะไรเนี่ย
กินไปเลยอุ้ย
อย่างเงี้ย
ลองนะ
ไม่ลองหรอกเอาแบบ ของเธอหมดแล้วอ่ะงั้นรอบต่อไปเลยนะจ๊ะ ได้แล้วนะ ฉันได้ใหญ่
ใหญ่
ของเธอฉันต่อ
ของเธอได้กลางแล้วอาหารที่เราจะได้กินก็คือ โอเคไข่ดาวเนี่ยทอดแบบไทยแต่ฉันไม่มีช้อน
ก็เงี้ยฉันไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้หรอกเนี่ยแค่นี้เองเนี่ย
หรอ
เนี่ยโอ้ย
อุ้ยของฉันอะเยอะมากเลยนะดูสิลาวไข่ลาวาทุกคน
ของอร่อยเนี่ย
อืม
แล้วก็นิดเดียว
อืมแต่ฉันไม่ชอบแบบนี้ฉันชอบแบบไข่ดาวสุกๆอ่ะ
โอ้ยยังไงเราก็ต้องกินจ้า
เยอะเลยอ่ะ
ต้องกินให้หมด
ถ้าไข่ขาวก็ แบบเอ้ยดูดิ
อืม
กินเลยอย่าลีลาสิอ้าว อ่ะอ่ะอ่ะกว้างๆไม่เอาเอาไข่แดงลงปากสิ
ไม่เป็นไรหรอกเขากินไข่ขาวแต่ก็ต้องเอาลิ้นมาเลีย อืม อืม
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อืม
โอเค
โอเคอะไร
ฉันกินเสร็จแล้ว
ยังไม่หมดเลยในจานเธอ
มันก็ต้องใช้ลิ้นอ่ะ
ใช่
ละเลงทั่วจาน
อย่างเงี้ย
ไม่ชอบอ่ะ
รอบเนี้ยฉันขอก่อนแล้วกันนะ อ้าวอ้าว
ได้อะไรอ่ะ
ได้เล็กอ่ะเนี่ย อะไรอะกดก่อนคนแรกทำไมได้เล็กอ่ะ
งั้น ต่อไปเป็นฉันเลยนะ
ใช่
โอเคฉันให้เธอดีกว่าฉันจะได้เสี่ยงดวงว่าในเมื่อฉันไม่กดอ่ะฉันจะได้อะไร
โอเคได้
อ้าว อ้าว ดีใหญ่แหละ
แล้ว ฉันก็ได้กลางฮู้ฮู้ฮู้ ได้กลางมันไม่โอ้ยได้แค่นิดเดียวอ่ะกล้วยหอม
เธอเธออย่าบ่นเธอดูของฉันก่อน
สู้ฉันไม่ได้ฉันได้ทั้งลูกเลย
อ๋อ ดูนะ กินยังไงเนี่ยฉันไม่บอกหรอกนะ
อร่อยละ
ดูของฉันนะ
อืม
อื
อื
ม
ม
อืม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อืม
มองอะไรอ่ะ
อืม กินนะกลายเป็นลิงแหละดูดิ
เออเหมือนอยู่นะ บ้า มาเลยมาเลยมาเลย
ให้คุณนายก่อนนะคะ
ฉันน่ะให้สตาร์ฟ้าลิขิตแล้วกันนะเธอเลือกเลย เอาเลยเอาเลย
เหลือแค่สองวันอ่ะโอเคงั้นฉันเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสาม
กลิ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 ฟ้าสั่งให้ฉัน
ฉันได้ใหญ่ และเธอได้เล็ก
รักคนที่มีเจ้าของโอ้ย
เจ้าของ ฮอทดอก
ฮอสดอกลึกกระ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 ดอก
ฉันจะกินแล้วนะ คนดูสิอืม อืม
ตังก็มีแค่นั้นกินไปเยอะฉันได้แค่นี้เอง
อร่อยได้ใจมากเลยอ่ะ
รีบรีบกินสิฉันกินหมดแล้วเนี่ย
อืม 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 อืม
อืม ยี่เปรี้ยวอ่ะ
อืม อืม รอบเนี้ยฉันจะต้องได้ของอร่อย
ฉันต้องได้แบบ
แต่ฉันอิ่มมากเลยนะไอฮอทดอกอ่ะแล้วตอนนี้ฉันน่ะเสียวฟันมากเพราะว่ามัสตาร์ดอ่ะมันเปรี้ยวเปรี้ยวโอเคงั้นฉันเริ่มเลย
อ่ะ เริ่มเลยแม่กลิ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 ก
กริ๊งกริ๊ง
อ้าว
ฉันได้ small small small
small small ต่อไปตาฉันแล้วกันนะ เป็นอะไรนะ
งั้นฉันก็เป็นได้ small
โอเค
โอเค เล็กก็เล็กจริงอะเนาะปีกไก่
แต่มันหอมกระเทียมเจียวมากเลยนะ
โอ้โหหอมกลุ่นกระเทียมเจียว
อุ้ยของฉันได้น่อง
อืมโอ้แทบไม่มีเนื้อแล้วอะ อืม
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 อร่อยอะ แต่อันนี้คือไม่ได้ละหมดแล้วอะ
อืม
โอ้ โอ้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  ยิ่งกว่าไก่ทอดห้าดาว
โอ้ย
หมดแล้ว
หอมมาก นั่นน่ะ
รอบนี้ฉันหมุนได้ไหม
โอเคหมุนก่อนเลยค่ะ เสียวมากเลยอ่ะแม่
เอาแล้วนะ
ได้แล้ว
เฮ้ยมาดูกันนะคะว่าจิกกี้จะได้อะไร ไป
โอ้ยงั้นฉันก็ได้
ไม่เอ็มอ่ะ
ยาย
โอ๊ย
อ้าวอ้าวฉันได้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอุ้ยอุ้ยชอบอ่ะโอ้โห
อ้าว ไอติ ม
อร่อยอื
อื
ม
ม
รสวานิลา
อืม
เลิศ
เฮ้ยเล่นอะไรแบบเนี้ยเราได้กินตลอดเลยนะ
มันแปลกใจที่น้ำหนักจะขึ้นนะ
เธอดูหุ่นเราสองคนสิ
แต่เย็นขึ้นหัวมาก อืม โอ้โห ขึ้นหัว อืม
อ๋อ เห็นมากเลยไหม
หุยทุกคนชอบไอติมรสอะไรอ่ะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะงั้นน่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาว่ะไปซื้อเพิ่มดีกว่างั้นเจอกันวิดีโอหน้านะไปไปไป
น่าสิ ไปไปไป
ไปไปไป